ทำดีกันทุกวันก็จะมีความสุขกันทุกวันเลยค่ะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วก็สามารถที่ทำดีได้ทุกวี่ทุกวัน 365 วันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา เชื่อเลยครับว่าไม่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะเงียบหรือแมนขนาดไหน
อืม
การเข้าไปกอดบอกรักเนี่ยนะครับ ยังไงยังไงก็ทำให้หัวใจของคุณพ่อของเราเนี่ยมันอบอุ่นขึ้นแล้วก็กลายเป็นสีชมพูน่ารักอะ
ค่ะ แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะการเข้าไปโอบกอดบอกรักกับคุณพ่อเนี่ยนะคะก็จะเป็นการลดช่องว่างระหว่างวัยกระชับความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับเรามาลองดูดีกว่าว่าในค่ำคืนนี้ชูรักชูรสได้เตรียมความสนุกอะไรมาฝากคุณบ้างเชิญชม ความรักในวัยเรียนเสี่ยงไหมครับลูกหมู
เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงเหรอทำไมถึงเสี่ยงอะครับ
ก็บางคนก็ยังอาจจะมีความรู้ไม่มากพอ เสี่ยงต่อการท้องค่ะ
ผู้ชายก็มีวัยทองเหมือนผู้หญิง แม่บ้านคนไหนก็ตามที่ตอนนี้เรารู้สึกว่าแฟนเราไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
หงุดหงิดง่าย รู้สึกอารมณ์แปรปรวน รู้สึกไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเป็นธรรมชาติของโลกมนุษย์ ที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งใช่
เปิดโอกาส ให้กับ generation ใหม่
เขาก็ต้อง drop ใช่ เพราะว่าฮอร์โมนในตัวเขาเนี่ยลดลง
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร